มาแล้วค่ะ โตโยต้า Alphard มือสองมีมาให้เลือกกัน สอง คัน สอง รุ่น สอง สีเลยนะคะ รถออกจาก AEY Auto ทั้ง สอง คันประวัติชัดเจน คันสีดำเป็นรถปี สิบแปด รถมือเดียววิ่งมา แปดหมื่นสามพัน กว่ากิโล ราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ดาว เก้าหมื่น ผ่อนนาน เจ็ดสิบสอง งวด งวดละ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก บาทค่ะ ส่วนคันสีขาวเป็น Alphard เอส อาร์ ซี สองพันห้าร้อย ซีซี Hybrid อี โฟร์ ปี สองสิบเอ็ด รถมือเดียววิ่งมา หนึ่งแสนหกพัน กว่ากิโล ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ดาว เก้าหมื่น ผ่อน เจ็ดสิบสี่ เดือน เดือนละ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ไมล์แท้ประวัติชัดเจน รถในโครงการวินวินวิน รถสวยสภาพดีไม่มีอุบัติเหตุ หนักชื่อเอกการันตีนะคะ จองกันให้ทันนะคะ สนใจโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า เก้า เก้า